สวัสดีค่ะ เราอยู่เกม Cookie Run Kingdom นะคะ คลิปนี้เราจะมาแนะนำทีมผ่านด่าน สิบขีดสามสิบเอ็ด กันนะ สำหรับใครที่ผ่านแล้วหรือยังไม่ผ่านสำหรับด่านนี้นะ ก็เอามาแชร์ทีมที่ใช้ได้เลยนะคะ ใต้คลิปนี้เลยนะ เรามาดูทีมที่เราใช้กันก่อนดีกว่าเนาะว่าเราใช้อะไรบ้างในการผ่านด่าน สิบขีดสามสิบเอ็ด นี้นะ ทีมที่เราใช้ลงก็คือจะเป็นตัว Dark Choco ลูกเกดดำ ชะเอม แวมไพร์ แล้วก็เพียววานิลานะคะ ตัวหลักๆก็คือจะเป็น ห้า ตัวนี้นะที่เราเลือกใช้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวละครกันก่อนดีกว่าเนาะว่าเราอัพแต่ละตัวมาถึงไหนแล้ว แล้วเราใส่อะไรให้กับแต่ละตัวของทีมเราบ้างนะ มาที่ตัวแรกนะคะก็คือคุกกี้ดาร์กช็อกโก้นะคะดาร์กช็อกโก้ของเราตอนนี้อยู่ที่เลเวลห้าสิบนะ ส่วนดาวของดาร์กช็อกโก้ก็คือเต็ม max ก็คือ ห้า ดาวเลยเนาะ ส่วนเลเวล skill ของดาร์กช็อกโก้ก็คือเลเวลห้าสิบเหมือนกันนะคะ พลังต่อสู้ของดาร์กช็อกโก้ตอนนี้ของเราอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นหกพัน นะ รวมๆก็ประมาณนี้เลยนะคะ ส่วนท็อปปิ้งที่เราใส่ให้กับคุกกี้ดาร์กช็อกโก้ตัวนี้เราจะใส่เป็นท็อปปิ้งลดความเสียหายทั้ง ห้า ชิ้นเลยนะคะ ทั้ง ห้า ชิ้นเราก็คือบวก สิบสอง ไว้หมดเลยนะ ส่วนเอฟเฟกต์ของท็อปปิ้งเน้นหลักๆก็คือจะเป็นที่ลดความเสียหายนะคะ ตามนี้เลยนะ ตัวถัดไปนะคะก็คือคุกกี้รสชะเอม ชะเอมตัวนี้ของเราอยู่ที่เลเวลสี่สิบแปด ก็คือยังไม่ได้เต็ม max เนาะ ส่วนดาวอยู่ที่ สี่ ดาวนะคะสำหรับชะเอมตัวนี้ ส่วนเลเวล skill ของชะเอมก็คือ สี่สิบแปด เหมือนกันนะ พลังต่อสู้ตอนนี้ก็คืออยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน นะคะ ส่วนท็อปปิ้งที่เราใส่ให้ชะเอมเราเน้นไปที่ท็อปปิ้ง cool time ทั้ง ห้า ชิ้นเลยนะ ทั้ง ห้า ชิ้นเราก็คือบวก สิบสอง ไว้หมดเลยนะคะ ส่วนเอฟเฟกต์ของท็อปปิ้งเราจะเน้นไปที่ cool time แล้วก็ลดความเสียหายนะ ตัวถัดไปนะคะก็คือคุกกี้รสลูกเกดดำนะคะ ลูกเกดดำตอนนี้เราเต็ม max เลยนะ เลเวลก็คือ หกสิบ นะคะ ส่วนดาวเราอยู่ที่ สี่ ดาวเองนะ ยังหาเพิ่มไม่ได้จริงๆ ส่วนเลเวล skill ของลูกเกดดำตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเจ็ด นะคะ พลังต่อสู้ตอนนี้คือ หนึ่งแสนหกหมื่น เลยนะ ท็อปปิ้งของลูกเกดดำที่เราใส่ไปนะ ก็คือจะเป็นท็อปปิ้งโจมตีทั้ง ห้า ชิ้นเลยนะคะ บวก สิบสอง ไว้หมดเลยนะ เอฟเฟกต์ก็คือเน้นไปที่พลังโจมตีเป็นหลักเลยนะ เอาให้มันตีแรงๆไปเลยสำหรับตัวลูกเกดดำตัวนี้นะคะ ตัวถัดไปนะคะก็คือคุกกี้เพียววานิลานะ ของเราตอนนี้ก็คืออยู่ที่เลเวลห้าสิบ ดาวก็คือ หนึ่ง ดาว เพิ่งมา เพิ่งได้มาจริงๆ หนึ่ง ดาว ส่วนเลเวล skill ของเพียววานิลาตอนนี้ก็คือ ห้าสิบ เหมือนกันนะคะ พลังต่อสู้ตอนนี้ก็อยู่ราวๆ สี่หมื่นสองพัน เนาะ ส่วนท็อปปิ้งที่เราใส่ให้กับคุกกี้เพียววานิลานะ จะเป็นท็อปปิ้ง cool time ทั้ง ห้า ชิ้นเหมือนกันนะคะ ทั้งห้าชิ้นเราคือบวกสิบสองไว้หมดเลยนะ ส่วนเอฟเฟกต์ของท็อปปิ้งก็คือตามนี้เลยนะ ก็คือจะเน้นไปที่ cool time เป็นหลักนะคะ ตัวถัดไปนะคะก็คือคุกกี้แวมไพร์ตัวนี้คือขาดไม่ได้จริงๆสำหรับแวมไพร์ตัวนี้นะ ส่วนแวมไพร์ของเราตอนนี้ก็คืออยู่ที่เลเวลหกสิบนะคะ ดาวก็คือเต็ม max คือจัดเต็มมากสำหรับแวมไพร์ตัวนี้เนาะ เลเวล skill ของแวมไพร์ก็คือเลเวลหกสิบเหมือนกันนะคะ พลังต่อสู้ของแวมไพร์ของเราตอนนี้ก็คือประมาณ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น เนาะ ส่วนท็อปปิ้งที่เราใส่ให้กับคุกกี้แวมไพร์นะ จะเป็นท็อปปิ้งโจมตีทั้งห้าชิ้นเลยนะ เพราะว่าเราอยากให้มันตีแรงๆ เราก็ใส่โจมตีไปเลย บวกสิบสองไว้หมดเลยนะ ส่วนเอฟเฟกต์ของท็อปปิ้งนะคะ ก็คือจะเน้นไปที่พลังโจมตีเป็นหลักเลยนะคะ ก็คือตามนี้เลยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาลองสู้กันก่อนดีกว่าเนาะว่าทีมที่เราจัดสำหรับด่าน สิบขีดสามสิบเอ็ด เนี่ยจะผ่านหรือไม่ผ่านเนาะมาเริ่มมาเลย ช่วงแรกเราก็คือเปิด auto ไปก่อนนะสำหรับเจอลูกน้องพวกนี้นะคะ แล้วเราค่อยมาเริ่มตอนที่เราสู้กับบอสนะ พอเจอลูกน้องก็ไม่เท่าไหร่หรอก อือไงฮิวเรียบร้อย มา จะเจอบอสหรือยังอ่ะ หันครึ่งทาง อุ้ยรอลุ้นรอลุ้น นี่ไงเจอบอสแล้ว ก่อนที่เราเริ่มสู้บอสเนี่ย เดี๋ยวเรากดใช้เอมดาร์คช็อกโกแวมไพร์ไว้ก่อนเลยนะ เดี๋ยวค่อยกด auto นะคะ นี่เห็นไหมประมาณนี้นะ แล้วก็หลักๆก็คือจะพยายามดู cool time ของแวมไพร์นะคะ แล้วก็สมบัติของหนังสติ๊กนะ ดูให้มัน cool time มันไล่ๆกันหน่อยเนาะ ถ้า cool time มันไม่ทันกันจริงๆอ่ะ คือเรากดมือไปก่อนเลยนะคะ รอจนมัน cool time มันทันกันแล้วเราค่อยกด auto เหมือนเดิมนะส่วน cool time ตัวอื่นๆเราไม่ได้ fix มากขนาดนั้นนะ หลักๆก็คือดูแวมไพร์เป็นหลักนะสำหรับทีมเนี้ยที่เราคิดว่าไว้นะคะ นะเห็นไหมก็จะเอ้ยเห็นไหมเรากดมือเนี่ยเรากดเออแล้วค่อยกด auto นี่เห็นไหมมันก็จะทันกันพอดีนี่เจ็ดวิหกวิแล้วเนี่ยพอดีเลย ตอนนี้ก็ต้องกดแบบเนี้ยไปเรื่อยๆนะคะ ต้องรอดูนะอุ้ยอุ้ยเอ้ยเกี่ยวหิวพอดีเกือบเกือบเมื่อกี้คือแบบว่าเลือดปิ่มมาก เฮ้ยได้อยู่เอ้ยสองหนึ่งได้ ได้ไหมอะเอ้ยทันทันอยู่เอ้ย เร็วกว่าวิเดียวไม่เป็นไร ยังพอโอเคอยู่นะ เฮ้ย เฮ้ยแวมไพร์นั่นแหละ ฮิวฮิวสิเออ ต <laughs> ลุ้นกับตอนเลือดบอสตีแรงมาก เออ แวมไพร์ นั่นแหละ เอ้ย ช่วงนี้ยังได้อยู่ ยังไล่ๆกันอยู่นะ สังเกตที่สมบัติดีๆนะคะ กับแวมไพร์อ่ะ ให้มันดูไล่ๆกันหน่อย ทีนี้เรากดไปก่อนนะ อย่างหนึ่ง เออ กดเนี่ย กด auto ไปเลย เห็นไหม ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็สังเกตดีๆ ก็พยายามดูดีๆนะ ไอ้สำหรับด่าน สิบขีดสามสิบเอ็ด นี้นะ นี่ นี่แหละ ฮิวฮิว นั่นแหละ อุ้ย โอ้ย ไม่ทัน อุ้ย ชะเอมตายก่อน เอ้ย เฮ้ย แต่ได้อยู่เลือดเริ่มลดละ เอ้ย แวมไพร์นั่นแหละ น่าได้อีกสักรอบนึงน่าจะทันอยู่นะ น่าจะชนะอยู่เปล่า เฮ้ย ได้อยู่นะ เฮ้ย บอสกำลังจะตายละ เฮ้ย แวมไพร์เราไม่ทัน เอ้ย นั่นแหละ กด auto ไป เอ้ย ได้อยู่แปดวิ เอ้ย ได้ได้ได้ เอ้ย อีกนิดเดียว จัดการ ใครจะเป็นคนปิด เออ แวมไพร์ไหม เออ เรียบร้อย ส่วน damage ที่ทำได้นะคะ ก็คืออย่างที่เห็นเลยนะ ก็คือจะเป็นแวมไพร์เป็นหลักเลยนะคะ ก็คือตัวเดียวคือล่อไปหกล้านเก้าเลยอะรองลงมาก็คือจะเป็นตัวลูกเกดดำเนาะ แล้วก็ดาร์คช็อกโก้ชะเอมนะ จากที่ลองลงหลักๆของทีมเรานะคะ เราจะเน้นไปที่ตัวแวมไพร์เป็นหลักเลยนะ พยายามให้ cooldown สมบัติของหนังสติ๊ก แล้วก็ skill ของแวมไพร์ให้มันไล่ๆกันเข้าไว้นะ ส่วนตัวอื่นถ้าอยากจะเปลี่ยนจริงๆ ก็อาจจะเปลี่ยนจากลูกเกดดำเป็นตัว damage อื่นก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ตัว heal อ่ะ ถ้าใครไม่ได้ปั้นเพียวมาหรือคิดว่ายังใช้ได้ไม่ดีพอ เราอาจจะใช้เป็นสมุนไพรแทนก่อนก็ได้นะ แต่ว่าชายเอมกับดาร์คช็อกโก้อ่ะ อีสองตัวเนี้ยจำเป็นต้องมีนะสำหรับทีมอ่ะ ไอสองตัวเนี้ยเราว่าอัพไว้สักเลเวลห้าสิบคือกำลังพอดีเลยนะคะ ส่วนตัว damage อ่ะ เอาให้เต็มไปเลยเลเวลหกสิบเลย คือมันจะได้เคลียร์บอสให้ได้เร็วๆเนาะ ก็จบไปแล้วนะคะกับคลิปแนะนำทีมผ่านด่าน สิบขีดสามสิบเอ็ด นะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ